เอาละค่ะทุกคนจ๋าวันนี้จะมาปล่อยของอีกแล้วโอ้โห เดี๋ยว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 กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งแม่อยู่ไหน เดี๋ยว อ่ะมา ทุกคนไม่ธรรมดาวันนี้มาอีกแล้วมาปล่อยของอีกแล้วนะคะเพื่อที่จะทำให้ทุกทุกคนเนี่ยสามารถที่จะทะลุถึงเป้าที่อยากจะได้กันนะคะ เออต้องบอกก่อนว่าก่อนอื่นเนี่ยคือสิ่งที่ได้สอนเนี่ยมันสามารถทำให้ถึงเป้าได้จริงแบบวิธีง่ายๆนะคะใครหลายๆคนบางคนอาจจะได้เข้าคลาสมาก่อนแล้วแล้วก็ไม่ได้เข้าคลาสมาสำหรับคลาสมิกเนาะแต่เนี่ยมันเป็นคลาสของมิกนะคะแต่ถามว่ามิกจะเอาคลาสของมิกมาอยู่ที่นี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมไม่แน่นอนนะคะเพราะว่าคลาสคนพิเศษของนางฟ้ามิกก็จะยังเป็นคนพิเศษอยู่นั่นแหละเออนะคะเพราะฉะนั้นค่ะตอนนี้นะคะใครเข้ามานะทักทายมิกนิดนึงได้ปะคือมิกไม่รู้ว่ากล้องไหนเป็นยังไงแล้วเนี่ยตอนนี้มีทั้ง Facebook ไอ จี แล้วก็ TikTok นะคะสามกล้องไปเลยพร้อมๆกันนะคะสวัสดีน้องฝนนะคะสวัสดีน้องเมย์นะเออเอามามาวันนี้อยู่ที่บ้านนะคะเสียงพื้นมันอาจจะดังแบบว่ากอบแก๊บกอบแก๊บกอบแก๊บไปบ้างนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะพิมพ์ชื่อตัวเองได้เลยนะคะพร้อมพิมพ์พร้อมเนาะเออวันนี้เดี๋ยวจะมาส่งพลังให้เชื่อมต่อไม่ดีนะคะยังไงวะเอี่ยงอะเออเชื่อมต่อไม่ดีนะคะโอเคไม่เป็นไรนะคะเราทำเท่าที่ได้นะใครมาก็คือมาใครมาหลังจากนี้นะคะก็พลังงานสูงก็ว่ากันไปตามนั้นเลยเออโห ไอ จี คึกคักหลายแท่นะคะเออฮะอ่ามา Facebook ก็มานะคะ Facebook น่าจะเป็นจุดที่ช้ามากที่สุดนะคะใครกดแชร์ได้กดแชร์นะคะใครเกิดว่าอยากพาใครเข้ามาร่วมด้วยได้นะเข้ามาได้หมดเลยนะคะเออทุกคนเข้ามาได้นะเข้ามาได้นะแต่ประเด็นคือว่าทำไมสัญญาณมันไม่ค่อยดีเนี่ยสิก็ไม่รู้จะยังไงนะน้องการสวัสดีค่ะนะคะโอ้โห โปรใหม่โปรแรงอ่าไม่ใช่นะฉันเผลออ่านอ่าเผลออ่านอะไรนะเผลออ่านโฆษณาเออโอ้ยตื่นเต้นไปหมดนะคะต้องบอกว่าจริงๆอยากจะลีลาเยอะมากๆแต่ไม่สามารถลีลาได้เพราะว่าพื้นที่บ้านเนี่ยมันเป็นพื้นปาเก้แล้วมันดังแบบกรอบแกรบกรอบแกรบกรอบแกรบแบบนี้ตลอดเวลานะคะเอาเป็นว่ายังไงก็จะไม่ขัดสิ่งดีๆที่จะให้กับคนอื่นค่ะไลฟ์วันนี้มาเพื่อให้นะคะไลฟ์วันนี้มาเพื่อแจ้งนะคะไลฟ์วันนี้มาเพื่อพาให้ทุกๆคนเนี่ยร่ำรวยประสบความสำเร็จค่ะเออเพราะฉะนั้นนะคะใครอยากเป็นคนสำเร็จนะคะจงลุกขึ้นมาดีดเดี๋ยวนี้ค่ะดีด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 เดี๋ยวนี้ทุกคนได้ยินเสียงมิกชัดไหมโอ้ยมิกคิดว่านะที่สัญญาณมันไม่ชัดเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ามิกเปิดเพลงแน่เลยมิกอาจจะเปิดเพลงแน่ๆเลยนะคะแล้วมันอาจจะติดลิขสิทธิ์ได้นะเออ คิดว่ามันเป็นไปได้ไหมทุกคนคิดว่ามันเป็นไปได้ไหมสวัสดีน้องปูนนะคะเออสวัสดีน้องบุ๋มบิ๋มนะคะสวัสดีค่ะคุณอรนุชนะคะน้องบุ๋มบิ๋มนะคะสวัสดีน้องการนะคะสวัสดีน้องนิวสวัสดีทุกคนเลยนะคะจะมีโทรศัพท์อยู่เครื่องหนึ่งของมิกนะคะมันติด Twitter นะซึ่งมิกก็ไม่ได้เปิด Twitter มานานแล้วแล้วพอมิก on โทรศัพท์เครื่องนี้นี่คือ noti มันมาแรงมากแล้วมันมาเยอะมากๆเลยนะแล้วข้อความของ Twitter ก็จะเป็นข้อความที่มิกไม่ค่อยจะถนัดสักเท่าไหร่ดีนะคะอ่ะเอาเป็นว่ามิกอยากเริ่มเร็วๆจังเลยอ่ะเออ <laughs> มิกอยากเริ่มเร็วๆจังเลยอ่ะทุกคนทุกคนจะต้องแบบตามพรรคพวกเข้ามานะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องที่ทุกคนอ่ะไม่ได้จ่ายเงินเพิ่มแต่ว่าสามารถมีรายได้เพิ่มขึ้นได้เออฟังดีๆนะคะไม่เกินหนึ่งชั่วโมงหลังจากนี้ที่เราจะอยู่ด้วยกันนะคะมิกจะมาคายตะขาบออกมาวันนี้มาเพื่อให้นะคะวันนี้มาเพื่อส่งต่อวันนี้มาเพื่อบอกว่าความสำเร็จมันเป็นยังไงนะคะแล้วจะทำให้ทุกคนเนี่ยสำเร็จตามไปพุ่งทะยานไปด้วยกันเลยค่ะเออสวัสดีค่ะ <coughs> อ่อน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 มีความไอออนนิดนึงนะคะ เออ ไอ จี เป็นอะไรที่สัญญาณไม่ดีแม่ไม่เข้าใจเออคือเป็นเครื่องที่เป็น iPhone ด้วยนะเป็นเครื่องที่ดีที่สุดเนาะแต่ก็ดันสัญญาณไม่ดีนะคะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะคะเออน้องคงพยายามเต็มที่แล้วนะคะอาจจะแบบว่า เนี่ยมันไม่ดีอีกแล้วอ่ะ ไอ จี แบบกำลังเชื่อมใหม่กำลังเชื่อมใหม่กำลังเชื่อมใหม่ตลอดเวลานะไม่รู้ว่าเป็นเอียงอ่ะอือฮึเป็นเอียงเป็นเอียงจ้าอือฮึ ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรทุกคนสาย ไอ จี แนะนำได้ไหมเวลาที่หยุดเชื่อมต่อชั่วคราวเนี่ยอย่างอ่ะอ่ะฮะสวัสดีชาว TikToker นะคะเออ TikToker สุดรวยนะคะ Facebook สุดปังนะคะ ไอ จี สุดอลังการนะคะเอออ่ะใครอยู่ช่องทางไหนพิมพ์ข้อความเมื่อกี้เลยค่ะ TikTok สุดรวยนะคะ Facebook สุดปัง ไอ จี สุดอลังการนะคะเออไปไปเลยค่ะ <coughs> โอ้ย อ้าว ไอ จี เป็นไรมิกจะตัดสินใจ มิกจะตัดสินใจไม่ใช้ Wi-Fi อ่ะ ลองดูมิกจะตัดสินใจไม่ใช้ Wi-Fi ใน ไอ จี นะแล้วจะดูว่ามันจะขึ้นยังไงนะคะสวัสดีค่ะพี่ไบรทวัฒน์พี่เปเหรอพี่เปสวัสดีค่ะตกใจนะเนี่ยอ่าสวัสดีน้องรินดานะคะสลามอะเลกุมนะคะเออน้องดินสอนะคะมาโผล่ตรงนี้นะคะน้องกิฟต์นะคะมาโผล่ตรงนี้โอเคทุกคนมามาบอกก่อนแบบนี้ค่ะว่าวันนี้เป็นวันที่ทุกๆคนจะโชคดีชาว TikTok จ๋าชาว TikTok จะต้องมีหนึ่งอย่างนะคะที่เป็นกิจกรรมให้ทำนะทุกๆคนเอางี้ดีกว่าทุกๆคนอ้าพี่ไก่บอกเฟซบุ๊กสุดปั ง celebrate นะคะ เออ ต้องบอกว่าทุกๆคนนะคะ มีงานอยู่หนึ่งอย่าง มีงานอยู่หนึ่งอย่างเพื่อไม่ให้เสียหลายนะคะ นั่นคือการจิ้มไปที่หน้าจอนะคะ เพื่อให้หัวใจมันขึ้นนะคะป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 ะนะคะ จิ้มไปนะคะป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 ะจิ้มไปแบบนี้ ให้มันสมกับที่ยอดที่เราอยากจะได้ต่อวันค่ะ วันนี้เราอยากจะได้ยอดกี่คนนะ เราอยากจะได้รายได้เท่าไหร่นะคะ เราจิ้มแบบปัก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 ไปอย่างนั้นเลยนะคะ เออ เอาตามนั้นเลย เออ นึกออกไหมทุกคน อ่ะ ทุกคน มิกตื่นเต้นจังเลย ทุกคน แล้วถ้าทุกคนคิดว่าเวลาที่มิกพูดแล้วมิกจะต้องดีดแบบนี้ทุกๆวันเนี่ยมันจะปังปุริเย่ขนาดไหนนะคะ วันนี้ต้องบอกก่อนว่าจะแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนหนึ่งนะคะคือส่วนที่จะบอกว่าทำยังไงให้ปังนะคะก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ คือส่วนที่สองจะบอกว่าแล้วมิกทำอะไรนะคะมันถึงจะปังมันอาจจะซ้อนกันไปสับกันไปสับกันมาสับกันมาสับกันไป แบบนี้ทุกคนอนุญาตไหมคะเอออนุญาตไหมทุกคน อนุญาตพิมพ์อนุญาตให้หน่อยนะคะ อืม อนุญาตพิมพ์อนุญาตให้หน่อยนะคะ วันนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน สวัสดีคุณถานะคะ เซลล์สาวสู่แม่ค้าออนไลน์นะคะ เออ คุณถาชื่อนี้รวยนะคะ บอกได้เลยนะคะ แค่ชื่อโผล่ขึ้นมาก็รวย รวยมาหารวยแล้วนะคะ เออ คุณต้นเตยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณนัททีนะคะ สวัสดีค่ะ คุณบลูนะคะ แคร์บ็อกซ์นะคะ สวัสดีค่ะนะคะ น้องการบอกว่าอนุญาตนะคะ ผู้ชมทาง Facebook ก็อนุญาตนะคะ เออ น้องปุ๊กนะคะ พี่ปุ๊กก็อนุญาต ตอนนี้มีคันจังเลยอ่ะ เออมีคันแขนมากเลย มีเป็นผื่นขึ้นหรือลมพิษขึ้นไม่รู้ ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วกำลังจะไปหาหมอเดี๋ยวเราจะไปกันวันพรุ่งนี้นะคะ อันนี้หมอผิวหนังจริงๆ <laughs> อันนี้หมอผิวหนังจริงๆ ไม่ใช่แบบขนาดอยู่เฉยๆเลยอยากหน้าขนาดนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่เพลงนั้นนะคะ เออ ไม่ใช่เพลงนั้นนะคะ เพลงนั้นจะเป็นเพลงที่ดังใน TikTok ต้องบอกว่า คือถ่ายทุกคนขอเมาส์เลยขอเมาส์เลย อันนี้อาจจะเป็นอะไรสำหรับใครหลายๆคนได้ตั้ง ได้ตั้งแบบ ตั้งอะไรอ่ะ ตั้งข้อสังเกตได้ เออ ตั้งข้อสังเกตได้ <laughs> พี่อาจจะบอกว่าหาหมออีกแล้ว ใช่ วันนี้ก็หา <laughs> แล้วมาตั้งข้อสังเกตว่า เวลาอืมทาอะไรมาก็ไม่รู้แพ้ มันมาตอนนั่งสมาธิไม่รู้ว่าอยู่ในรูปของมีใครมาทวงหรือเปล่านะคะ เออ <laughs> ก็เลยแบบคิดว่า เอ๊ะ นั่งสมาธิทีไรคันทุกที สมาธิทีไรคันทุกทีนะคะ แต่ตอนนี้คือแบบว่ามันขึ้นมาปุบปุบปุบมันไม่หายนะคะ ก็เลยคิดว่าคงจะต้องใช้วิทยาศาสตร์บ้างแล้วล่ะนะคะ <laughs> ใช้ความเชื่อและไสยศาสตร์มันอาจจะช้าเหลือเกินนะคะ นั่งสมาธิอาจจะยังไม่ถึงจุดขนาดนั้นเนาะเออแต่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 ต้องบอกต้องบอกต้องบอกบอกก่อนว่าตอนที่นั่งสมาธิอ่ะปวดขามากปวดขามากแล้วก็คือถ้านั่งสมาธิที่ภาวนาเนี้ยจะกระดิกตัวไม่ได้อืมอ่ะทุกคนทุกคน มันจะกระดิกตัวไม่ได้แล้วจุดสุดท้ายที่ทำให้มิกหลุดพ้นและมิกตระหนักได้อะไรในอะไรหลายๆเรื่องเลยนะนั่นคือ คือ คือวันนั้นมิกนั่งอยู่ใช่ไหมมิกเดาเอาว่าปกติเขาจะนั่งกันประมาณชั่วโมงหนึ่งตอนนั้นน่าจะประมาณนาทีที่สี่สิบหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะปวดแล้วแบบว่าเราก็ถูกพร่ำสอนมาว่าอะไรเกิดขึ้นในร่างกายของเราก็ให้เราพูดสิ่งนั้นรับรู้สิ่งนั้นโอ้ยเรื่องนี้สำคัญสำคัญสำคัญมาก รู้สิ่งนั้นรับรู้สิ่งนั้นใครเคยได้ยินพิมพ์เคยเออใครเคยได้เลยใครเคยได้ยินพิมพ์เคยเวลาที่แบบว่าจะรู้สิ่งนั้นเออรู้สึกอะไร ให้แบบโฟกัสไปที่ตรงนั้นรับรู้สิ่งนั้นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นใครเคยบ้างเออใครเคยบ้างใครเคยพิมพ์เคยอืมเดี๋ยวมิกจะมาบอกมิกจะมาบอกในมุมของมิกนะทุกคนมิกจะมาบอกในมุมของมิกนะในมุมที่มิกเองก็เพิ่งเข้าสู่วงจรการปฏิบัติธรรมเดินจงกรมแต่มิกรู้สึกว่ามิกได้แตกฉานกับอะไรหลายๆอย่างเพราะว่ามิกอาจจะยังมิกอาจจะยังไม่ได้หลุดจากโลกของปัจจุบันนึกออกปะมิกยังไม่ได้หลุดจากโลกปัจจุบันไปสู่โลกแห่งการนิพพานมิกใช้ธรรมะในการประกอบอาชีพเพื่อที่จะทำให้มีสติและมีรายได้มากขึ้น เออทุกคนมิกนะถึงแม้ว่าวันธรรมดาจะแต่งตัวเหมือนแก้ผ้านะแต่ว่า แต่ว่าวันที่ปฏิบัติธรรมนั่นอีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นมิกมีความเห็นอุ้ยตาย กำลังพยายามเชื่อมต่ออีกครั้งอ่าสัญญาณอ่อนนะคะ <laughs> หลายคนอาจจะบอกว่าหน้าตาไม่เหมือนปฏิบัติธรรมนะคะ หน้าตาไม่เหมือนปฏิบัติธรรมก็คือแค่อยากจะบอกว่าปฏิบัติธรรมเสื้อขาวมันเป็นแค่เสื้อผ้ามันไม่เกี่ยวกันนึกออกใช่ป่ะมันไม่เกี่ยวกันในสายตามิกคือมันไม่เกี่ยวกันนะคะ แต่สิ่งที่มันเป็นแก่นมากกว่าคือการรู้คิดตรงนั้นแล้วเรื่องนั้นค่ะมิกไม่ได้ลบหลู่ครูบาอาจารย์ใดๆทั้งนั้นนะไม่ได้ลบหลู่ครูบาอาจารย์ใดๆแต่สิ่งที่มิกตระหนักได้ค่ะ นั่นคือทุกคนทุกคนรู้จัก law of attraction ใช่ไหมคะทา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 นกฎแห่งแรงดึงดูดค่ะทุกคนรู้จัก law attraction ใช่ไหมคะถามถาม เสียงหายไหมคะ Facebook จ๋า Facebook ถูกทักมาค่ะว่าเสียงหายไหมชาวประชากรชาว Facebook ค่ะ feedback หน่อยสิฝาก feedback หน่อยนะคะว่าเสียงหายไหมนะคะน้องไซอิ๋วสวัสดีค่ะอ่ะใครเข้ามานะคะถ้าอยากจะกดแชร์ไปที่ใครนะคะที่เขาจะมารับรู้เรื่องนี้ได้นะคะที่จะทำให้เป๋าแตกเป๋าตุงนะคะมีทีมเป๋าแตกเป๋าตุงสามารถกดแชร์ไปที่นั่นได้เลยนะคะมันจะสุดยอดมากๆเอออ่ะมาต่อ ต่อทุกคนเพราะฉะนั้นมิกเลยอยากจะบอกทุกคนว่าเวลาที่มิกนั่งสมาธิตอนนั้นอืมน้ำเพชรแฟนหมอถูกใจวิดีโอคุณอ่ะฉันอยากใช้ชื่อนี้อ่ะเออ อ่ะฉันอยากใช้ชื่อนี้อืม อ่ะนั่นแหละบอกว่าเวลาที่เวลาที่ เจ็บ หายใจเข้าออกนู่นนี่นั่นนู่นพอรู้จิตพอตามจิตพออะไรจิตเฮ้ยฉันไม่หายว่ะเออพอแบบว่าปวดหนอปวดหนอโอ๊ยปวดจังเลยอะไรเงี้ยปวดจังเลยปวดจังเลยปวดจังเลยแล้วเราก็มีคำของครูบาอาจารย์อีกท่านหนึ่งค่ะที่สอนมาว่าอีกบทเรียนหนึ่งที่สอนมาว่า ว่าจิตกับกายให้แยกกันเราจะเป็นอะไรก็ได้จิตกับกายเราแยกกันกายกายนี้ร่างร่างนี้ไม่ได้อยู่ไปตลอดก็ยังตายไปก็ไปแต่ดวงจิตกายก็อยู่ที่นี่ก็จมลงดินเป็นธาตุดินเป็นปกตินึกออกใช่ป่ะเพราะฉะนั้นอยู่ๆสติปัญญาในวันนั้นมันก็เกิดขึ้นค่ะตอนที่นั่งสมาธินั่นก็คือปวดขามาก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 ซะจนว่าตอนที่ เราพูดว่าเราปวดเราเพ่งว่าเราปวดเรารับรู้ว่าตรงนี้มันปวดมันมากกว่าเดิมอ่ะแล้วมันไม่หายอ่ะคือแล้วก็มีคำนี้แวบเข้ามาว่าจิตกับกายมันคือคนละส่วนกันมันแยกออกจากกันได้มันเป็นธรรมชาติของมันได้ กายนี้ไม่ใช่ของเราเพราะฉะนั้นที่ปวดก็ไม่ใช่ของเรามันก็มีเกิดแล้วมันก็มีตั้งอยู่แล้วมันก็มีดับไปเหมือนกันโอ้ยหลายสูตรหลายศาสตร์ในวันนั้นเป็นผลทำให้มิกคิดขึ้นมาเลยค่ะว่า โอเคในเมื่อกายเนี้ยมันไม่ใช่ของมิกเพราะฉะนั้นตอนที่มิกปวดมันตรงนี้มิกก็ไม่จำเป็นที่จะต้องปวดมันและเอาใจไปใส่กับมันก็ได้นี่ว่า เออทุกคนเก็ตป่ะเพราะฉะนั้นวันนี้มันเหมือนกับเรื่องของการขายเลยนี่ยังไม่ได้เข้าเรื่องเลยนะมันยังเหมือนเรื่องของการขายเลยในวันนี้อะไรที่มันทำให้เราเจ็บปวดไม่ว่าจะเป็นการไม่มีเวลาทำให้เราเจ็บปวดเออการถูกบูลลี่ทำให้เราเจ็บปวดตัวเราเองที่ยังแบบรู้สึกว่าเรายังทำได้ไม่ดีพอทำให้เราเจ็บปวดถ้าเรายิ่งไปโฟกัสตรงนั้นมันยิ่งจะทำให้บั่นทอนไปเรื่อยๆแล้วก็เสียสมาธิในส่วนอื่นไปอีกทุกคนเข้าใจตามมิกไหมอ่ะเออมันคือสิ่งที่มิกตกผลึกได้ตอนที่มิกนั่งสมาธิมิกไม่ได้บอกนะว่าสิ่งที่มิกคิดมันถูกหรือมันผิดมันอยู่ที่ว่าในวันนี้ค่ะบทเรียนที่สอนทุกๆคนมิกรู้ว่าทุกๆคนมีบทเรียนมี skill มีทักษะไม่ว่าจะการขายของออนไลน์จาก YouTube จากแม่ทีมจากที่นู่นจากที่นี่จากที่นี่จากที่นั่นมันสำคัญแค่ว่าในวันนี้ ขายมันอะใช้แล้วก็ประยุกต์ใช้กับตัวเองอะเป็นหรือเปล่าแค่นั้นเลยประยุกต์ใช้กับตัวเองเป็นหรือเปล่าถ้าเกิดว่าประยุกต์ใช้กับตัวเองเป็นในช่วงสถานการณ์บางสถานการณ์ได้เราก็จะหลุดลอดพ้นจากสถานการณ์นั้นไปได้แค่นั้นเองเออในวันนั้นสิ่งที่มิกหลุดรอดพ้นมาได้นั่นก็คือว่ามิกคิดได้ว่ากายนี้มันไม่ใช่ของมิกเดี๋ยวมิกก็หาย get มาทุกคนเดี๋ยวมิกก็หายเดี๋ยวมันก็หายมันก็หายจริงๆเพราะว่ามิกเอาใจไปผูกกับตรงอื่นๆที่มันยังมีความสุขดีอยู่ ลูกตายังหลับตาได้ดีอยู่หูยังได้ยินดีอยู่สติยังมีอยู่ยังสามารถทำปัญญาด้านอื่นได้อยู่ บริกรรมอย่างอื่นที่ปากยังได้อยู่เพราะฉะนั้นสำหรับมิก อะไรที่ทำให้เจ็บปวดรู้และไปเลยมิกจะถือว่ากายนี้ไม่ใช่ของเราสุดท้ายก็ต้องคืนสู่ธรรมชาติก็คือเป็นธาตุดินเพราะฉะนั้น don't care ค่ะ don't worry นะคะเราจะเป็นอะไรก็ได้กฎหนึ่งข้อของการขายดีทุกคนฟัง นี่ไม่ได้อยู่ในสิ่งที่เตรียมกฎหนึ่งข้อของการขายดีถ้าวันนี้อยากเป้าทะลุนะอยากเป้าทะลุอยากเป้าแตกนะคะ พิมพ์คำนี้เลยค่ะ เราเป็นอะไรก็ได้ค่ะเออพิมพ์รอดเราเป็นอะไรก็ได้ค่ะเรื่องนี้สำคัญมากๆในวันนี้ถ้าเรายังติดกับคนคนเดิมเรายังติดกับว่าเราเป็นพนักงานประจำเรามีเวลาเท่านี้เรายังติดกับว่าเราเป็นคน introvert เราไม่สามารถทำอะไรที่มัน express แรงออกมาได้เรายังติดอยู่กับว่าเราเป็นคนพูดมากเออเราพูดไม่รู้เรื่องเรายังติดอยู่กับว่าเราทำอะไรไม่ได้เราทำอะไรไม่เป็นเรายังติดอยู่กับว่าเรามีอาชีพนี้อาชีพที่เป็นครูเราไม่สามารถที่จะเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะเราไม่สามารถที่จะแนะนำใครได้เราติดอยู่กับว่าในวันนี้ฉันเป็นคนมีชื่อเสียงในวันนี้ฉันแบบยังไม่สวยเราเป็นอะไรก็ได้เว้ยเออทุกคนยอดเยี่ยม พีคพีคในพีคในวันนี้โอ้ยขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะคุณโอ้เต็มไปหมดเลยนะคะอืม เพราะฉะนั้นในวันนี้ค่ะถ้าเรายังไม่หลุดจากความเป็นตัวเองว่าเราเป็นอะไรก็ได้ เราจะไม่มีวันเป็นในสิ่งที่เราอยากได้เลยค่ะ อ้ายทำไมมันแพงมากขนาดนี้ฉันเพิ่งคิดได้ตอนนี้เลยเออเพราะฉะนั้นสงสัยนางฟ้าจะต้องกดปุ่มไลค์ทุกวันแล้วล่ะของมันออกของมันออกตอนไลฟ์นะอืมดีไหมทุกคนดีไหม <laughs> ถ้ามิกจะไลฟ์ทุกวันจะมีคนฟังทุกวันไหม <laughs> เราจะเป็นอะไรก็ได้มิกอยากเอาความรู้มาส่งต่อจริงๆนะเพราะใครหลายๆคนน่ะจะบอกว่าแล้วพี่มิกสำเร็จได้ยังไงว่าดูเหมือนไม่ทำอะไรเลยอะไรเงี้ยดูพูดขนาดนั้นฉันก็ทำนะเฮ้ยเออแต่ว่าเธอทำในส่วนที่เธอไม่รู้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแค่นั้นเองนะคะทำในส่วนที่มันเข้มข้นในส่วนอื่นนะเราจะเป็นอะไรก็ได้ยอดเยี่ยมมากค่ะอืม สุดยอดมาก ถ้าจะสุดยอดมากกว่านี้นะคะ ทุกคนกดแชร์กันสักคนละหนึ่งกระจึกได้ไหมสิ่งสิ่งนี้มันสำคัญมากๆนะคะ มิคิดว่าถ้าเกิดว่าทีมงานได้ฟัง ถ้าเกิดว่าคนที่สนใจได้ฟังนะคะ เขาจะต้องสนใจที่จะมาสมัครกับทุกๆคนแน่นอน อืม สนใจที่อยากจะมาใช้สินค้ามาขายสินค้าแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้น แท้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 เพราะฉะนั้นมิกจะพูดต่อเลยแล้วกันนะ <laughs> มิกจะพูดต่อเลยแล้วกันนะคะ โอเคมาเป้าแตกทุกวันนะคะ พลังงานดีมากค่ะคุณมิก โอ้โหขอบคุณมากค่ะ คุณ Happy Mom นะคะ ชื่อก็ไม่ธรรมดานะคะ Happy Happy Mom นะคะเลิศ เลิศมากแม่นะคะ ชื่อก็เลิศชื่อนี้รวยมหารวย เออปังมหาปังอ่ะแชร์แล้วค่ะอ่ะคนนี้แชร์คนนั้นรวยนะคะ คุณอภิญญารวยอาเสกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้ เรื่องพลังงานมันคือเรื่องที่สำคัญมากๆ ถ้าเรื่องพลังงานมันคือเรื่องที่สำคัญมากๆ มิกบอกได้เลยนะคะ พลังงานสูง พลังเงินสูง เอออ่ะวันนี้ใครอยากจะเป็นคนมีพลังงานเงินเข้ามา พิมพ์คำนี้เลยค่ะ พลังงานสูง พลังเงินสูง ไปโลดอืมไปโลดนะคะ เสียงดังได้อีกไม่นานเดี๋ยวพ่อจะขึ้นมานอนแล้วนะคะ ไปวันนี้กลับคอนโดไม่ทันนะคะ เจียวจ้าวไม่ทันนะคะ เพราะฉะนั้นเราอยู่กันที่ตรงนี้แหละ เพราะมิคิดว่าถ้ามิกลับคอนโดเนี่ยมิน่าจะได้เริ่มตอนสี่ทุ่มนะคะ เอิงเอิงเอิงเอ่ยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทุกคนก็ต้องไปทำงาน เพราะฉะนั้นแท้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 มา พลังงานสูง พลังเงินสูงนะคะ เอออ่ะมาใครอยากจะได้ นี่ พลังงานสูง พลังเงินสูงนะคะ น้องกันรับไปเลย ยอดขายเดือนละล้านนะคะ คุณน้ำรับไปเลยนะคะ ยอดขายเดือนละล้านนะคะ เออ คุณอภิญญารับไปเลยนะคะ ยอดขายเดือนละล้านนะคะ คุณสุรีรัตน์รับไปโลดนะคะ ยอดขายเดือนละล้านอ่ะคุณสราวดีนะคะ ยอดขายเดือนละล้านไปโลดนะคะ คุณต่ายนลินรัตน์นุ่มดีนะคะ โอ้มาเต็มยศนะคะ รับไปโลดนะคะ พลังงานสูง พลังเงินสูงนะคะ น้องบลูนะคะ แค่บ็อกซ์นะคะ พลังงานสูง พลังเงินสูงค่ะ ไปโลดนะคะ น้องคุกกี้ก็มานะคะ พลังงานสูง พลังเงินสูง เลิศ อ่ะรวยทุกช่องทาง เพราะว่าพรรคพวกของมิกนั้นเป็นคนรวยนะคะ รวยแบบรวยมหารวย วันนี้นะคะ ขอเสกให้กับทุกคนณตรงนี้เลยนะคะ สิ่งที่มิกมีสิ่งที่มิกเป็นนะคะ มิกขอเสกให้กับทุกๆคนนะคะ มียอดเข้านะคะ หลักหมื่น หลักแสน หลักล้าน เงินทองไหลมาเทมาปุ๊บปั๊บรับโชครับออเดอร์ใหญ่ลูกค้าจิตใจดีกลิ้งกลิ้งง่ายๆ จ่ายง่ายๆ สบายสบายนะคะ ขอเสกให้ทุกๆคนเป็นในสิ่งที่มิกพูดเลยค่ะ ไป เอออ่ะใคร celebrate นะคะ พิมพ์ celebrate ไปด้วยกัน ใคร celebrate พิมพ์ celebrate ไปด้วยกันนะคะ พิมพ์กรีดก็ได้อ่ะมา ใครรับเมื่อกี้นะคะ พิมพ์กรีดเลยนะคะ โอ้ทำไมฉันหุ่นดีขนาดนี้ อืม ขอกินน้ำแป๊บหนึ่ง เฮ้ย หายใจดังไปมุ้ยนะคะ อืม อ่า อ่ะมา celebrate นะทุกคน อืม เลิศนะคะ กรี๊ดนะคะ กรี๊ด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  celebrate กรี๊ดกรี๊ดนะคะไปจ้าอือหือไม่ธรรมดาทุกคน ตอนนี้นะคะ เออ มิกก็ยังมิกก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันนะ ว่าช่องทางไหนปังนะ แต่ตอนนี้ปังทุกช่องทางเลย ฮิตสุดน่าจะเป็น Facebook นะคะ ตอนนี้นะ Facebook ตอนนี้น่าจะคนเยอะสุดนะ อืม ไม่รู้มันนับที่เวลาหรือมันนับที่หัวข้อหรือมันนับที่อะไร <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าเคยไลฟ์ตอนดึกนะคะ ไอ จี นอนดึกมากนะคะ ไอ จี เพื่อน ไอ จี ของฉันนอนดึกมากนะคะ ส่วน TikTok นะคะ ก็ ก็ไม่รู้สินะ เออ <laughs> ก็ไม่รู้สินะ บางที TikTok เนี่ยมาเนี่ยไม่ได้มาเป็นเพื่อนฉันนะ จะมาหาหมอฉันใช่ไหม ฟาดแล้วหนึ่งนะคะ <laughs> จะมาหาคุณหมอของฉันใช่ไหม <laughs> ขนาดอยู่เฉยๆเธอยังรักขนาดนี้ <laughs> อ่ะไปต่อนะคะ มาในวันนี้มิกเป็นใครมาจากไหนนะคะ ต้องขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะ สวัสดีค่ะชื่อ